สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหมคะ วันนี้นะคะพี่อนนาจะมาส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านของ KIPL Clinic นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบรอบนะคะ 2 ปีแล้ว KIPL ได้ 2 ขวบแล้วนะคะ ตอนนี้พี่อนนาก็จะมีสิ่งของและก็โปรโมชั่นดีๆมาแจกให้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ และเป็นที่แน่นอนเมื่อเราครบ 2 ปีแล้วนะคะ ก็จะมีการชิงโชคเหมือนที่เคยทำมานะคะ ง่ายๆเลยค่ะกติกาไม่ยากลูกค้าซื้อโปรโมชั่นใดๆก็ตามนะคะ ที่คลินิกของพี่อนนานะคะ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นโชค แล้วก็ได้รับรางวัลใหญ่ของเราไปเลยค่ะ รางวัลใหญ่ปีนี้แบบใหญ่มากใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะคะคือได้รับ2ล้าน K-Flash เลยค่ะ ใครนะจะเป็นผู้โชคดี และนอกจากรางวัลใหญ่2ล้าน K-Flash นะคะ ก็จะมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย หลายรางวัลมาก ใครอยากรู้ว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะคะ ดูใต้โพสต์ข้างล่างนี้เลย แล้วก็กติกาง่ายๆ ได้รับรางวัลง่ายๆแบบนี้มีที่ KIPL Clinic เท่านั้นนะคะ เดือนนี้ฝนตกเยอะหน่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเฮงๆรวยๆตลอดปีนะคะ บ๊ายบาย